ผมมาดูครับผม วันดูเวลานอนของน้องนะครับผม ดูครับวันนี้นอนหลายครั้งมากเลยครับผม รู้สึกแข็งแรงมากครับผม แข็งแรงมากครับผม แข็งแรงมั่นคงครับผม น้องเชือกนี้ครับผม วันอังคารนะครับผมจะเป็นวันสู่น้องครับผมต้อนรับขวัญน้องครับผมช้างเกิดใหม่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผม แม่นางบางครับผม ไม่ค่อยคืนไม่ได้นอนครับผม น้ำตาไหล โอ้โห สวัสดีครับผมพี่ขวัญใจครับผม สวัสดีคนอ้วนนอนอีกแล้ว พี่อะไรเอ่ยเนาะครับคนอ้วนจำไม่ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ข้างนี้ก็ไหลนะครับผม แต่ไม่เป็นฟองครับผม ข้างนี้ไหลไหลมากครับผมนี่เป็นฟองมากครับผมครับ ดูตัวเล็กครับผม นอน น้ำตาไหลน้ำตา แม่เขาไม่ได้นอนครับผม พี่เบลครับผม สวัสดีพี่เบลครับผม นี่แหละพี่เบล สวัสดีครับ เดี๋ยวครับกวนอ้วนจะพากล้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมกวนอ้วนจะไม่ไม่พูดนะครับผม เดี๋ยวกลัวน้องตื่นนะครับผมนอนอยู่ใต้ท้องแม่นะครับผม อ๋อลืมตาแล้วครับผมลืมตาแล้ว หนูยังไม่ได้ล้างแผลเลยนะครับผม แผลเลย เจ้าตัวเล็กยังไม่ได้ล้างแผลเลยนะใส่ดื้อของน้องอ่ะ นอนตื่นขึ้นว่าจะล้างแผลให้ครับผมนี่ ตอนนี้น้องยังไม่ตื่นนะครับผม สวัสดีครับผมเจ้าพญาเหยี่ยวครับผมขอชาร์จแบตแป๊บครับผม สวัสดีครับผมป้าแดงป้าอ้วนนะครับผมย้อนเอา เนื้อ เอาหนังย้อนเอาเนื้อเอาหนังคักเนาะอีหล่าคำแพง ตาสะอ่อนเด้จะอยากได้เนาะ ครับผมว่าจะพาผมว่าจะพาพาพี่พาพี่ภูผา มาดูมาเอาหลานรักอยู่ครับ วันว่างๆครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวจะอุ้มอุ้มไปให้ภูผาที่สนามบินก็ได้ครับผม ทางนู้นก็เริ่มแต่งข้าวแล้วครับผมกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับผมพี่พี่ เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้าแดงป้าอ้วน นี่ครับ น้องครับนอนแบบสบายสบายครับผม นอนอีกแล้ว เด็กน้อยแบตหมดครับผม เด็กน้อยแบตหมดครับผม ครับ ตอนนี้ก็ มากินข้าวด้วยกันเด้อครับผมพี่พี่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวแล้วกันนะครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผมมาครับมา กินข้าวร่วมกันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวนะครับผมกำลังจะกินข้าวครับผม ขอเชิญแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมมากินข้าวที่บ้านพังน้ำหวานได้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุกคนนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ช้าง เราทุกเชือกนะครับผม ซุ้มท่าทรายครับผมโอ้เป่าเมื่อกี้ลูกตกใจเลยครับ <laughs> โอ้กำลังนอนดีๆเนาะ <laughs> ผมกำลังนอนดีๆแม่เรียกผมทำไมครับ คุณไม่ต้องปลุกผมครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นี่ดูครับ นอนสบายเลยครับ นอนสบายเลยครับ นอนสบายเลยครับผม ดู ผม นะครับ ปล่อยให้น้องธรรมชาตินะครับผม น้ำตาไหลครับผม หลับปุ๋ย <laughs> หลับปุ๋ยเลยครับผม หลับปุ๋ยเลย ดู ดูครับดู นอนอาปาก สงสัยน้ำไหล น้ำลายจะไหลเหมือนคนอ้วนแน่นอนเลย ผังน้ำหวาน ควนนุ่นอยู่ไหนครับผม ควนนุ่นครับผม ควนนุ่นอยู่ที่ไหนครับผม พังน้ำหวานนะ ควนนุ่นอยู่ที่ไหน มีแต่คนถามหาเลยครับนี่ให้มาแต่งข้าวกินหน่อยครับนี่ ควนนุ่นนี่ สวัสดี ครับ มาเด้อกินข้าวเที่ยงในกันครับผม มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวเที่ยงในกันครับผม ช่วงนี้นอนบ่อยมากครับผมน้องครับ ตื่นขึ้นมาก็กินกินกินแล้วก็นอนครับผม สวัสดีครับผมพี่พัดครับผม สวัสดีครับ อยู่ตลาดจ้า มาทำธุระจ้า ทำธุระคือเล่นโทรโทรศัพท์ได้เนาะ ควานอ้วน กลับมาถ่าย ยูทูบ แล้วครับผม รอส่งของจ้า คือรอโดนแท้น้อส่งของน้อยเนาะ <laughs> อย่าลืมเด้อของที่สั่งไปนู่น บานพับประตู กับกลอนล็อก มากินข้าวด้วยกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ครับ กำลังกินข้าวกันนะครับผม แม่ครัวครับแม่ครัวแม่ครัวของเรานี่ต้องยกให้เลยครับผมเสื้อเขียวๆกับเสื้อเหลืองๆครับผม เสื้อเขียวกับเสื้อเหลืองครับผมเป็นแม่ครัว สุดยอดมากครับผม ทำอาหารอร่อยด้วยครับผมแม่ครัวของเราเนี่ย ได้หยังกินน้อได้ ย่าง ย่างปลาครับผมย่างปลากับตำส้มครับผม ย่างปลาย่างปลากับตำส้มครับผมอร่อยอร่อยครับผม ย่างปลากับตำส้มครับ ทอดปลาบ่แม่นติ ทอดปลากับย่างปลาครับผม คนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะบ่รู้แหล้วแต่คนรุ่นยังบ่ได้เฮ็ดเนาะครับข้าวก็บ่หุงรอแม่ครับผม กลับมาแต่นาเมื่อยๆต้องให้เพิ่นหุงข้าวเอง เพิ่นจ่มอยู่ครับผม มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำกันครับผมพี่น้องเอฟครับผม ครับ ห้องน้ำก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ห้องน้ำ ของ บ้านพังน้ำหวานครับผม อร่อยมากแซ่บมาก ขาบวมครับผมเหมือนกับ ช้างไม่ไม่ไม่ได้เดินมากครับผมขาน้องบวมครับผม ขาบวมมากเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี พี่พี่เอทุกท่านนะครับผม ทุกท่านทุกกำลังใจครับผม ทุกท่านทุกกำลังใจครับผม ไปใส่เบิดละ เอฟ ซี ไปใส่ทำงานครับผม ทำงานบ้างครับผม หลับค่ะ <laughs> งานแล้วก็หลับครับผม อัน ว่าแล้วศิลปกลางวัน มันว่าแล้วศิลปะ
เหล็กกับแพงเด้อคุ้มมือเหล็กราคาได้เออเหล็กแพงเลย ไม่ยุค่าเขาเสียเขา เหล็กแพงนะเหล็ก
นอนแข่งกับตัวเล็กเหรอแม่แม่พี่ขวัญใจ เขื่อนแก้ว <laughs> คือว่านอนแข่งกับตัวเล็กเหรอแม่แม่ มามาจ้ามาดันช่องท่าลาดกันครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมชาวช้างท่าลาดของเรานะครับผม วันนี้แดดร้อนมากเลยครับผมแดดร้อนร้อนครับผม แดดร้อนมากครับผม ถ้าถ้าว่าถ้าว่าฝน ดูบรรยากาศแล้วเหมือน ฝนจะตก ครับผม ดูบรรยากาศแล้วครับผมเหมือนฝนจะตกครับผม
บางไหนบวชกันได้ อะไรหลายดอก สร้างมาสร้างอะไรบวชกับอะไรบวชกับตัวนึงอะดำบวชกับตัวนึงสร้างมาสร้างอีกแม่นบ่ล่ะ บัดนี้สร้างที่นี่ออกมากัน เอาจริงนะ อะไรมันก็ให้เจ้าอื่น ว่ามึงอย่าไปมันเป็นยังไงกูได้ยินข่าวหรอมึงแน่ดีดี เออเดี๋ยวกูหาให้ดอก
หลับปุ๋ยครับหลับปุ๋ยครับ หลับดีแน่นอนครับผม
เนี่ย นอนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวคุณว่าจะรูปให้นะหวาน เดี๋ยวจะรูปให้ครับผม แดดร้อนระวังโทรศัพท์ร้อนระวังโทรศัพท์ร้อนนะ ครับผม <laughs> ถ้าถ้าโทรศัพท์ของควรอ้วนร้อนนะครับผมจะเด้ง จะเด้งออกเลยนะครับผม ถ้าเด้งออกแล้วนี่ ไม่สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมพี่พี่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ถ้าไหลต่อนี่ไม่สามารถ ถ้าเด้งออกปุ๊บสามารถไม่สามารถไหลต่อได้ครับผมเดี๋ยวเช็ดให้นะวัน เป็นช้างที่แสนรู้มากเลยครับผมหมอพลอยก็พูดว่าเหมือนกับช้างลูกหลายเชือกเลยครับ ที่ไหนแม่ เพิ่ง หนูเพิ่งมีลูกครับผม ขอบใจครับผมพ่ออ้วนที่เช็ดให้ ครับผม เช็ดให้ครับผม ต้องเช็ดให้ครับผม เดี๋ยวครับผม ข้างนี้ข้างนี้ก็มีนะครับผม เดี๋ยวเช็ดให้ครับผม เช็ดให้นะ สู้ๆนะหวานนะสู้ๆนะ เดี๋ยวถ้าลูกแข็งแรงเดี๋ยวควรอ้วนจะพาเดินเองครับผมถ้าลูกน้อง ถ้าลูกของฟังน้ำหวานแข็งแรงนี่เดี๋ยว จะพาเดินเองครับผมพาเดินรอบหมู่บ้านเลยครับผมพาเดินรอบหมู่บ้านให้ให้ให้ตัวเล็กรู้จัก ซอยเข้าบ้านแล้วก็ให้รู้จัก ซอยเข้าโรงช้างตัวเองแล้วก็ให้รู้จักบ้านของควานลอยครับผมจะพาไปที่บ้านของควานลอย ถ้าแข็งแรงครับผม สวัสดีค่ะควานอ้วนแม่น้ำหวานน้ำตาไหลเป็นอะไรครับ สงสัยแม่น้ำหวานน้ำตาไหล <laughs> ยืนนานครับผม สงสัยไม่ได้นอนครับไม่กล้านอนครับผม ไม่กล้านอนครับ กินหญ้าอิ่มแล้วนะครับนี่ ยืนยืนรับลมครับผม ยืนรับลมครับผม ยืนรับลมสบายสบายครับผม คุณแม่มือใหม่ครับผม คุณแม่มือใหม่ อย่าพาไปร้านค้าก็แล้วกัน เดี๋ยวหนู จะเป็น เหมือนพี่ขุน <chuckles> แต่หนูจะเป็นเหมือนพี่ขุน เราเราเราต้อง ต้องอย่างต่ำนี้ต้องเวลาพาน้องเดินครับผมอย่างต่ำนี้ต้อง ต้องใช้ควานสัก ห้าควานครับผมดูดูดูช่วยๆกันครับผม ดูดูด้วยขนาด จะดูช่วยกันก่อนเพราะว่าน้องเดินแต่ละครั้งครับ ต้องกัน สิ่งที่ เหมือนเพื่อนต่างสายพันธุ์ครับผมพวก ไงล่ะวัวควายประมาณนี้ครับผมเวลา น้องเจอกลัวน้องวิ่งเข้าไปหาประมาณนี้ครับ หรือว่ากลัวน้อง กลัว วัววิ่งมาหาน้องครับผมผมก็ว่าชัดแล้วนะครับผม มองดูชัดแล้วครับผมมองดูชัดแล้วครับ มองดูชัดแล้วครับผม นี้โทรศัพท์ก็ก็เตือนด้วยนะครับผม <laughs> ว่าร้อนมากครับผม ถ้าตัดไปนี่ก็ขอโทษขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม มาดูของน้องมาดูนี่ นี่นี่ดูตาน้อง ตา ไม่ไม่กล้าจับน้องครับตื่นนะครับผม นอนสบายนะครับ ดูหูดูหูดูหู ดิกหูดิกหูครับผมดิกหู ดิก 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 ดิกอ๋อครับผม ดูหูน้องครับผม ดิก ดิก ดิก
แล้วดำไปใส่ละดำ คนรวดแล้วไปใส่บ่
นี่
แม่คือเขาว่าอยู่ อันนี้พอมันเท่าไหร่ พอมันเท่าไหร่ ร้อย พอมันเดียวกับไหน
โทรศัพท์ร้อนมากแล้วครับผมเตือนมากแล้วครับผม <laughs> นี่ครับ ก็สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผม ควรอ้วนสวัสดีครับ ไม่นานจะวิ่งไล่ชนคนสนุกต่อไป ใครก็เข้าคอกหนูไม่ได้ โดนไล่ออกแน่ๆครับผม <laughs> สวัสดีค่ะเจ้าหญิงนำโชคนำชัยสุนของสุนทรสายนอนอีกแล้ว แต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมวันนี้ ลูกพี่ใหญ่ของทีมงานไปเอาหญ้า ครับ ไปเอาหญ้า ใส่มาเต็มคันรถเลย โซ่ แม่ปล่อยขายาวกว่านี้หน่อย ไม่ได้หรอคะ แม่เขานี่ครับถ้าปล่อยยาวครับผมจะดึงจะดึงคอกนะครับผมดึงคอก ดึงคอกเพราะว่าไม่ไม่ใช่คอกเหล็กครับผมเป็นคอกไม้ครับผมเป็นไม้ยูคานะครับผม ดึงคอกครับผมเพราะว่าเขาเขาถึง สถานที่ของควานลอยก็ไม่กว้างขวางเหมือนเพื่อนๆนะครับผมเป็นที่แคบๆครับผม ครับเป็นที่แคบๆครับ เป็น มีแต่ไม้ยูคาครับผมทำไม้ยูคานะครับผม ถ้าเป็นเหล็กนี้คงคงปล่อยเลยครับผมคงปล่อยลูกแม่ลูกเลยครับผม น้ำหวานนี่จะเป็นช้างที่ชอบเล่น คอกนะครับผม ครับก็ ร้อนร้อนมากแล้วครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอฝากช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผมกด ซับสไครบ์ ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ยนอนหลับอย่างเดียวเขาแค่นอนหลับโอ้ย